ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ผ้าทองคำอำเภอหาดเสี้ยวนะครับ มีผ้า โบราณ มากมายลายสวยงามทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นผ้าเช็ดหน้า ตรงนี้เป็นผ้าตีนจก ของกิ่งอำเภอ บ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ อันนี้ซิ่นตีนจกของชาวบ้านตึก บ้านภูนก บ้านปลายนาอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตรงนี้ซิ่นตีนจกผ้าหัวของชาวบ้านนามนอำเภอลองจังหวัดแพร่ นี่เป็นซิ่นตีนจกของชาวบ้านนาน้อยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้เป็น ซิ่นลาวครั่งบ้านสะยายชี จังหวัดพิจิตรและบ้านหนองกระดูกเนื้อ จังหวัดนครสวรรค์ ตรงนี้เป็นซิ่นตีนจกจากของชาวบ้านท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นผ้าโบราณนะครับ ไม่ขาย แต่ว่า จะจัดแสดงเอาไว้ ซิ่นตีนจกของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ตรงนี้เป็นซิ่นคำเคิบ ของชาวเมืองน่านทำด้วยเงินแท้อายุกว่า100 ปีนะครับ ส่วนนี้เป็นซิ่นของเจ้ายายวิไลพันธ์ ณ จำปาสัก เป็นธิดาของเจ้าศักดิ์ประสิทธิ์ ณ จำปาสัก และเจ้าหญิงเลี่ยม ณ จำปาสักนะครับ เสด็จเจ้ายุติธรรมธร เจ้าผู้ครองนครจำปาสักนะครับ ผู้ที่บริจาคให้พิพิธภัณฑ์นี้เอาไว้ก็คือนางสาวจันทนาอุบลวรรณ ก็จะเห็นลวดลายผ้าซิ่นของถิ่นต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันไปนะครับ ลวดลายวิจิตรแตกต่างกันไป อันนี้เป็นผ้าซิ่นตีนจกดิ้นเงินของเมืองน่านอายุกว่า100 ปี ใช้ดิ้นเงินเดินลายผ้านะครับ ของเมืองน่านอายุกว่า100 ปี ตอนนี้เป็นซิ่นของบ้านน้ำอ่าง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นของอำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ซิ่นยกห้อง ซิ่นยกห้องนาค ซิ่นยกห้องขอ ซิ่นยกดอกผักแว่น ก็จะมีลวดลายแตกต่างกันไป วิจิตรแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละลายที่แต่ละท้องถิ่นทอขึ้นมานะครับ แต่ละท้องถิ่นก็จะคิดลวดลายแตกต่างกันไป เป็นลวดลายที่วิจิตรย้อมผ้า ทอผ้า แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ตรงนี้เป็นซิ่นของไทยดำ ไทยแดง ไทยเจนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ในประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนาม กลุ่มชาวไทยก็จะกระจายกันอยู่ในทั้งไทย ลาว แล้วก็ในเวียดนามนะครับ บางส่วนก็อยู่ในจีนก็มีนะครับ อันนี้เขากลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่อยู่ในเวียดนามก็คือไทยดำ ไทยแดง ไทยเจ ก็จะทอผ้าลวดลายแบบนี้ ที่พิพิธภัณฑ์ผ้านำมาจัดแสดงเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นซิ่นตีนจกบ้านน้ำปาด เป็นของชาวอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์อายุกว่า 100 ปีนะครับ ผ้ากั้งนะครับ ผ้ากั้ง สมัยก่อนผู้ชายหาดเสี้ยวเมื่อถึงเวลาบวชจะต้องมีหญิงสาวซึ่งเป็นคู่รักกันทำกองบวชให้ กองบวชก็คือหมายถึงเครื่องอัฐบริขารได้แก่ผ้ากั้ง ผ้าคลุมหัวช้าง ผ้านั่ง ผ้ากราบพระ และผ้าห่อคัมภีร์ ซึ่งจะใช้ในพิธีบวชช้าง และเมื่อเป็นพระแล้วก็ยังต้องใช้อยู่ เช่น ผ้ากั้ง ไว้ใช้ขึงไว้ข้างฝาและสำหรับตั้งเครื่องกองบวช ผ้าคลุมหัวช้างไว้คลุมหัวช้างนะครับ เมื่อถึงเวลานาคขึ้นนั่งช้างตอนแห่ ผ้านั่งเมื่อบวชแล้ว ฉันภัตตาหารจะต้องใช้ปูนั่ง ผ้ากราบพระจะใช้ในเวลาทำวัดตอนเช้าเย็นนะครับ ผ้าห่อคัมภีร์ใช้สำหรับห่อคำหนังสือคัมภีร์ใบลานขึ้นเทศในธรรมาสน์นะครับ อันนี้เป็นผ้าห่อคัมภีร์ อันนี้เป็นผ้านั่งนะครับ ส่วนนี้เป็นผ้ากราบพระ ตรงนี้เป็นซิ่นไหมคำนะครับ ทำด้วยทองคำแท้ ผ้านี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับใช้พิธีแต่งงาน เสื้อไทยทรงดำนะครับ เป็นของชาวบ้านไทยทรงดำ ซึ่งจะสวมใส่ได้ทั้งสองด้าน ซึ่งจะใช้ในพิธีแตกต่างกัน คือด้านหนึ่งสำหรับใช้พิธีแต่งงาน ส่วนอีกด้านหนึ่งจะใช้สำหรับพิธีศพนะครับ ไทยทรงดำใช้สองด้าน อันนี้เป็นผ้าของนางมนเข็มทิศบริจาคนะครับ ของบ้านหาดเสี้ยว ลายนับอ่างสิ้นเข็น อายุกว่า 80 ปีแล้วผ้าผืนนี้ก็คือเกือบ100 ปีแล้ว อายุผ้า 80 กว่าปีก่อน อันนี้ของแควน้อยบ้านหาดเสี้ยวลาย 12 หน่วยตัด สิ้นตาว่า อายุกว่า100 ปี
100 ปี
สิ้นมุก ลายเครือน้อย สิ้นมุกอายุกว่า 80 ปี ลายเครือใหญ่ สิ้นมุก อายุกว่า 100 ปี